ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็จะมีเว็บหาเงินฟรีนะครับสายฟรีมาทางนี้ค่ะ จากน้องบาร์บี้นะครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ก็อันนี้แต่ว่าเป็นบิลของต่างประเทศนะไม่ใช่บิลของน้องเขา แต่ว่าบิลนี้คือจ่ายเงินจริง ๆ นะครับ ก็เป็น เว็บไซต์เกี่ยวกับทำแบบสอบถามนะครับก็อันนี้ก็คือจ่ายเงินเข้ามา 38 ดอลลาร์ผ่าน Paypal ซึ่งเว็บก็มีชื่อว่า p y d e r a ลิงก์การสมัครเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ก็วิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครก่อนนะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับ ผมก็วิธีการสมัครยังไงนะครับ แล้วก็มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันพร้อมกันเลยนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวผมก็กดลิงก์นะ มันจะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ คุณกดลิงก์มา มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมนะ ก็ให้เรานะครับผมนะ ก็มากดตรงนี้ต่อ sign up and claim your reward ซึ่งภาษาอังกฤษตรงนี้เขาบอกว่า get paid to do multiple tasks ก็คือให้เรานะผมนะ รับรายได้โดยการทำแบบสอบถามแล้วนั่นเองเนาะ ผมกดที่ตรงนี้ก่อนในการสมัคร เดี๋ยวเราไปสมัครพร้อมกันเลย โอเค ในส่วนนี้คือให้เรากรอกข้อมูลในการสมัครนะครับ ก็คืออันนี้คือเป็นชื่อจริงของเราแล้วไม่ก็ชื่อเล่นก็ได้เนาะ แต่แนะนำให้เราใส่ชื่อของเราที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็น last name นะครับ ก็คือเป็นนามสกุลของเรา แนะนำให้เราใช้ภาษาอังกฤษเช่นกัน แล้วก็ที่ 3 คือ username username ตรงนี้นะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ห้ามเว้นวรรคนะต้องติดกัน หรือไม่ก็ถ้าจะเว้นวรรคก็ใส่ underscore ไปนะครับ ที่ 4 คือเป็นอีเมลนะครับอีเมลตรงนี้ผมแนะนำให้เราใช้อีเมลจริงๆ เพราะว่าจะมีผลต่อการถอนเงินนั่นเอง ส่วนที่ 5 แล้วก็ที่ 6 ก็คือใส่รหัสผ่าน โดยที่เรากรอกรหัสผ่านให้มันเหมือนกันทั้ง 2 ช่องนะครับโอเค แล้วก็จากนั้นก็ถ้าเสร็จแล้วให้เรามากดที่ว่า sign up and create my account เดี๋ยวผมขอ กรอกข้อมูลก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้กรอกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะกดคำว่า sign up กดตรงนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไป และมันก็จะเป็นประมาณนี้คือบอกว่า จดจำรหัสผ่านนี้ หรือยังไงผมก็กดว่าภายในภายหลังนะครับโอเค ในส่วนนี้เราก็ล็อกอินได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบในอีเมลก่อนครับว่ามัน มีอะไรหรือเปล่านะเข้ามาในอีเมลนะครับ ก็ไปที่อีเมลของผม เรามาตรวจสอบก่อนเผื่อมีอะไรเข้ามา โอเคครับ ตอนนี้ครับก็คือมีอีเมลเข้ามานะครับผม Pidera Service ครับ ก็ให้เราแล้วผมมากด confirm ก่อนนะ โอเคครับ ก็อันนี้คือเป็น ลิงก์ URL นะครับที่เขาส่งมาให้เรากด confirm ก่อนผมก็กดไปนะครับ หลังจากที่เราสมัครนะครับ เราต้องมากดยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ก็คือเขาจะส่งอีเมลเข้ามา ตอนนี้ผมก็กดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า your email address has been verified ก็คือการยืนยันตัวตนของเราเป็นการยืนยันอีเมลเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับ ก็คือสำเร็จ เราก็มาเข้าสู่ระบบโดยการใส่อีเมลที่เรากรอกข้อมูลก่อนหน้านี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เรากรอกข้อมูลก่อนหน้านี้ ส่วนใครที่ลืมรหัสผ่านนะครับ เราก็กดที่ว่า reset password ก็คือ ทำรหัสผ่านใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบก่อน หลังจากที่ผมกดข้อมูลเข้าสู่ระบบก็คือใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดที่คำว่า login นะ น่าจะเป็น login ผมจำไม่ได้เมื่อกี้ ก็จะมาเข้าสู่ในระบบนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมน่าจะมีรายได้เข้ามาแล้วนะผมนะ เพียงแค่สมัครก็ได้แล้วนะครับ ประมาณ 15 บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีแล้ว 0.5 ดอลลาร์นะครับ total earning นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือมันจะมีอะไรบ้าง จะมีสีแดงๆนะครับ ก็คือ import ก็คือสำคัญ please update your payment information ก็คือให้เราไปอัปเดตก็คือ วิธีการชำระเงินของเราให้เรากดนะครับ payment setting เลยนะ ผมกดที่ payment setting ก็คือให้เรานะครับใส่อีเมล Paypal ของเรานั่นเองนะครับก็แค่นี้เอง ก็มาใส่ตรงนี้เลยนะ Payer full name หรือไม่ก็ Paypal email มันจะมี2 บัญชีนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะถอนเงินได้คือถอนผ่านเข้าสู่อีเมลสู่ Paypal หรือไม่ก็เข้าสู่ Payer ก็ได้ ซึ่งแล้วแต่คุณนะที่คุณจะใส่อีเมลไหน ผมขอแนะนำเป็นอีเมล Paypal แล้วกัน หลังจากที่เราใส่อีเมล Paypal เสร็จนะครับ เราก็กดคำว่า add payment information นะครับประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าต้องกดตรงนี้ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้นะ place add payment ผมกดก่อน ก็อันนี้แหละถูกแล้ว ใส่ข้อมูลของเราเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนครับ โอเคผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มนะครับในส่วนของอะไรในส่วนของข้อมูลนะครับในการถอนเงิน ซึ่งตรงที่ payer full name นะครับก็คือผมเขียนผมบอกผิดก็คือให้เราใส่ชื่อเต็มของเราที่อยู่ในอีเมล Paypal นะครับ ก็คือ Paypal ของเราชื่ออะไรก็ใส่ชื่อนั้นนะครับก็ของผมก็ ผมชื่อในอีเมลพอคืออนุแคร์ผมก็ใส่อนุแคร์นะครับในส่วนนั้น ก็ประมาณนั้นครับ ตอนนี้ผมก็อัปเดตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ dashboard นะหน้าของ dashboard โดยที่หน้าของ dashboard มีอะไรบ้างนะครับก็แจ้งเตือนที่เป็นสีแดงเมื่อกี้ก็จะหายไปแล้วนะครับในส่วนนี้ก็เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเมนูต่างๆ นั่นเองเนาะ ช่องแรกก็คือช่องในส่วนของการรับรายได้ของเราว่าเรามีรายได้เข้ามาตอนนี้เท่าไหร่ ช่องที่2นะครับ อันนี้ก็คือเป็น click summary นะครับ ก็คือเราเอานะครับ copy นะครับ copy ลิงก์นี้ก็คือลิงก์ของเราก็คือเป็นลิงก์การแนะนำของเพื่อน ก็คือให้เราผมนะไปส่งก็คือไปแชร์ในที่ต่างๆ นั่นเองนะ เขาบอกว่าถ้ามีการคลิกนะครับลิงก์ของเราครบ 1,000 คลิกเราจะได้รับเงินไป 3,000ไอ้3ดอลลาร์หรือประมาณ 90 บาทนะ ดูสิครับว่า 0.1 per wallet referral ก็คือเราจะได้รับ 0.1 ดอลลาร์นะครับสำหรับเพื่อนที่เราสมัครที่สมัครผ่านลิงก์ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับผมนะก็ข้างล่างนี้ครับก็คือเป็นเกี่ยวกับ Account ของเรานะครับว่าสุขภาพของ Account ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็เป็น good ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเจอเว็บหาเงิน แล้วก็มีการตรวจสุขภาพด้วยนั่นเองเนาะอันนี้คือเป็นการสมัครก็ good good ทั้งสอง อันนี้คือเวลาที่ผมสมัครเมื่อกี้เนาะโอเคครับ ต่อมาครับสิ่งที่เราต้องทำต่อมาเพื่อที่เราจะรับรายได้นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือแชร์ที่เรารู้แล้วใช่ไหมก็คือต้องแชร์ลิงก์ให้เพื่อนสมัคร แล้วก็หรือไม่ก็ใครก็ได้มากดลิงก์ของเราแล้วก็ได้รับรายได้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือให้เรามากดตรงนี้นะที่ 3 ขีด กดไปนะครับ มันก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมายนะ เมนูแรกคือเมนู task นะครับ เดี๋ยวผมปิดไปเมนู task นะครับ เมนูที่ 2 คือเมนู survey นะครับ task กับ survey แตกต่างกันยังไง survey คือแบบสอบถามนะครับ ส่วน task ก็ประมาณเป็นงานต่างๆ เช่นเราให้เราไปดาวน์โหลดอะไรสักอย่างนะส่วนที่ 3 นะครับก็คือเป็นadditional question ก็คือประมาณเป็นการตอบคำถามที่รวดเร็ว หรือไม่ก็มีคำถามให้เราไปตอบคำถามนั่นเองเนาะ อันที่ 4 ก็คือเป็นโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนี้มันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เช่นโปรโมทวิดีโอผมกดไปที่โปรโมทวิดีโอนะครับ ก็เราก็ใส่วิดีโอของเราแล้วก็ไปโปรโมทได้นะครับใครที่จะเพิ่มยอดวิวครับก็มาได้นะ ตรงนี้ยอดวิวของ YouTube นะครับก็ได้เหมือนกันนะในส่วนนี้ก็สามารถที่จะรับ 0.15 per accept video นะครับก็โอเค ในส่วนต่อมานะครับ ต่อมาคือในส่วนของวิดีโอไปแล้วนะครับโปรโมชั่นโปรโมทนั่นแหละ ต่อมาคือ referral referral ก็คือรหัสแนะนำของเรานั่นเองก็กดไปนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้แนะนำเพื่อนคนไหนเลยนะครับเห็นเลยนะ ไม่มีเลยนะ สักคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมาครับ ต่อมาคืออะไรต่อ เอาอยู่ไหนอ่ะลิงก์โอเคอยู่นี่ครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ payment นะ payment ก็จะมีการถอนเงินอะไรสักอย่างนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ อันแรกคือ payment history ก็คือประวัติการถอนเงิน แล้วก็ payment request ก็คือเกี่ยวกับการถอนเงินว่าตอนนี้อยู่กระบวนการไหนแล้ว แล้วก็ payment setting ก็คือการตั้งค่าก็คือการใส่อีเมลของเราในการถอนเงินนะครับ แล้วก็เมนู support นะ ก็เมนู support เกี่ยวกับการติดต่อนะครับ ทีมงานของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ส่วนเมนู account เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ในส่วนของเมนู Account ก็คือ ให้เรานะครับมาใส่ข้อมูลนะครับ ประวัติส่วนตัวของเรา เช่นที่อยู่ของเรา City เมืองนะครับ แล้วก็ Country ประเทศ แล้วก็อันนี้คือ Password นะครับ เราก็กดใส่ Password ของเราก็กดอัปเดตนะ อันนี้ก็คือในการเปลี่ยน Password ต่อนะครับ โอเค ผมจะมาแนะนำนะครับ เมนูไหนก็คือเมนูในการทำแบบสอบถามนั่นเองก็คือเมนูนี้นะ Survey นะครับSurvey ก็ กดไป ก็อย่างที่น้องเขาแนะนำนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ ใน Facebook นะครับ นี่ครับผมที่น้องเขาแนะนำมานะครับ ก็คืออันไหนนะ อันไหนนะโอเคอันนี้ผมนะ ก็คือน้องเขาแนะนำว่า แบบสำรวจนะ อันนี้เลยนะ ก็คืออันนี้เลยที่เขาแนะนำมานะครับ ของน้องเขาเป็นภาษาไทย แต่ของผมเป็นภาษาอังกฤษนะ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยโดยการกดตรงไหนเอ่ย เราต้องหาเมนูในการที่จะแปลเป็นภาษาไทย เดี๋ยวผมหาเมนูแป๊บนึงนะ ยังไม่เจอครับ โอเค เดี๋ยวเมนูในการเปลี่ยนภาษายังไง เดี๋ยวผม จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ในส่วนการทำ survey นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ survey ก็กดเข้าไป เพราะว่า เว็บไซต์ตัวนี้คือเป็นเว็บเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนั่นเองเนาะ Survey ก็จะมีมากมายเลย อันนี้คือ complete one of follow survey ก็คือ ให้เรามาทำ survey ตรงนี้นะ เราก็จะได้รับไปเลย 0.5 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ประมาณ 15 บาท อันนี้ก็ประมาณ 0.25 อันนี้ก็ 0.16 0.15 0.07 0.08 0.50 0.15 0.15 0.25 0.50 นะครับ ก็มากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับผมนะ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับถอนเงินขั้นต่ำ 30 ดอลลาร์ อย่างที่ผมบอกขั้นต้นนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับการสมัคร แอป Paidera ไม่ใช่แอปเป็นคลิปเป็นเว็บไซต์ของอภัยด้วยละกันติดแอปนะ แล้วก็ผมบอกวิธีการสมัครใช่ไหมแล้วก็มาแนะนำเมนู แล้วก็มาตั้งค่า payment นะครับเกี่ยวกับการชำระเงินเนาะสำหรับวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนอะไร เดี๋ยวมารับชมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยเพราะว่าสำคัญมากเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาผ่านการแจ้งเตือนใน YouTube ของคุณนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับเกี่ยวกับแอปหาเงินฟรีหรือไม่ก็การอัปเดตว่าแอปไหนจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ